ก็เป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์ของการเปิด Open Beta ของทางตัวเกม Honkai Star Rail กันแล้วนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าสิ่งอะไรบ้างที่เราควรระวังภายในตัวเกมที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นเกมเนี้ยได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเป็นการวางแผนในระยะยาวกับผู้เล่นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยทุกท่าน เกี่ยวกับการวางแผนสุ่มตัวละคร การอัพตัวละคร หรือแม้กระทั่งการเตรียมสุ่มตู้ตัวต่อไปที่จะมีการอัปเดตเข้ามาต่อจากตู้ตัวละครซีเล่ซึ่งในกรณีที่เราเป็นสายฟรีทรัพยากรในช่วงแรกอาจจะหาได้เยอะคริสตัลเพชรหรือว่าสิ่งต่างๆที่ตัวเกมแจกมันเยอะมาก แต่หลังจากนี้แหละครับ ตัวเกมจะมีการแจกได้เยอะเท่าเดิม หรือว่าปริมาณที่เราจะสามารถหาได้เนี่ยจะเยอะเท่าที่เราหาได้ในช่วงแรกจริง ๆ หรือเปล่า ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up สิ่งแรกที่ผมจะขอพูดถึงใน part นี้เกี่ยวกับการอัพตัวละครของเรา ซึ่งในช่วงแรกครับการอัพตัวละครหรือว่าทรัพยากรในการอัพค่อนข้างที่จะมีจำกัด และก็ stamina ที่เราจะใช้ในการฟาร์มค่อนข้างที่จะน้อย ในช่วงแรกการเลือกอัพตัวละครควรเลือกอัพตัวละครที่เราได้ใช้งานจริง ๆ ที่เป็น core หลักอย่าอัพกระจายอย่าอัพทุกตัวที่เราคิดว่าแบบมันดี ควรเลือกตัวละครที่ได้รับความนิยม หรือว่า meta ที่หลาย ๆ ท่านได้ทำการจัดมาในการผ่านคอนเทนต์ต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็น World 1-6 ก็ตาม แต่ละตัวจริง ๆ แล้วเราสามารถใช้ตัวละครแค่ 4 ดาวก็สามารถผ่านได้ แต่ในกรณีสำหรับใครที่มีตัวละคร 5 ดาวที่เป็นตัวประเภทของการ support เช่นน้องไปหลู ก็สามารถอัพตัวละครน้องมาเป็นตัว heal ในทีมได้เช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งตัว 4 ดาวตัวอื่นๆ แม้กระทั่งตัว MC ที่เราใช้เองก็ตาม สิ่งเหล่านี้ครับ การอัพตัวละครที่ใช้งานจริง ๆ จะทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้น และทรัพยากรในช่วงแรกก็จะเพียงพอต่อการอัพตัวละครนั้นๆ เพราะอย่าลืมว่าการอัพตัวละครการใช้ทรัพยากรในการอัพเลเวลหรือว่าการเลื่อนขั้นเลเวลยิ่งเลเวลสูงขึ้นการใช้สมุด EP ก็จะมากขึ้น EP ที่เราต้องใช้หรือว่าพลังงานที่เราต้องไปฟาร์ม EP มาเนี่ย ก็จะต้องใช้มากขึ้นไปด้วย ก็พยายามปั้นเฉลี่ยตามธาตุที่เราต้องใช้ หรือพยายามปั้นตามธาตุตามหัวมอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำแข็ง น้องมีนา นาตาชาที่เป็นฟื้นฟู สามารถปั้นได้ ในกรณีที่คุณมีไปหลูก็ไปปั้นไปหลูได้เลยเซอร์เวลสายฟ้าเป็น damage ธาตุสายฟ้า DPS แอสตาเร่ง turn ธาตุไฟ buff ATK ให้ทีม MC damage กายภาพ พอเลเวล 26 ก็จะกลายเป็น MC ไฟนะครับที่เป็นตัวแทงให้ทีมสร้างโล่ให้ทีมได้ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถปั้นแค่ตัวละครเหล่านี้ก็สามารถผ่านคอนเทนต์ได้ หรือว่าด้านเหิงที่เป็น damage ธาตุลมมาในกรณีเราเจอมอนธาตุลมก็สามารถปั้นได้ หรือว่าใครจะปั้นในส่วนของตัวลบล้างซัมโปที่เป็นธาตุลมเหมือนกันที่จะสร้างความเสียหายหลายฮิตเป็นความเสียหายต่อเนื่อง ก็จะทำได้แรงหรือไม่แรงก็อยู่ที่การอัพของเพื่อนๆแล้วก็การเลือก light cone ที่เหมาะสมกับของแต่ละตัวละคร ก็เลยต่อมาการอัพ light cone ก็เช่นเดียวกัน การอัพ light cone ในที่นี้ครับอยากให้ทุกคนเลือกอัพเฉพาะ light cone ที่เป็นประเภทของ4ดาวตรงกับความสามารถของตัวละครที่เพื่อนจะใช้ เพราะว่าการอัพของ4ดาวเนี่ยมันจะได้ไม่เปลือง EP ในการอัพและ light cone บางชิ้นสามารถนำไปสลับใช้กับตัวอื่นได้ในตัวด้วย ซึ่งวิธีการหา light cone 4ดาวก็จะมีวิธีการแลกรับในร้านค้า การทำภารกิจก็จะได้รับ Light Cone จริงๆทางตัวเกมแจก Light Cone 4ดาวค่อนข้างเยอะแต่ในกรณีที่ใครสุ่ม Light Cone 5ดาวมาได้ก็สามารถใช้ได้เลยนะส่วนใครมี4ดาวก็สามารถใช้4ดาวเพราะว่า4ดาวเนี่ยมีความใกล้เคียง5ดาวมากที่สุดเพราะในกรณีของ5ดาวมันจะดีกว่าอยู่แล้วถ้าใส่ Light Cone ที่ตรงกับตัวละครตัวที่เพื่อนๆปั้นหรือว่าตัวละครที่เราเล่นนั่นเอง relic การจัดเซต relic ก็มีผลต่อตัวละครเช่นเดียวกันแต่ในช่วงแรกอยากจะแนะนำว่าให้เริ่มอัพ relic ในส่วนหัวที่จะได้รับในส่วนของ SP เพิ่มเติมขึ้นมาและก็ในส่วนของแขนที่จะได้รับ ATK เพื่อเวลาเราสร้าง damage มันจะได้โจมตีได้แรงมากขึ้นเน้นเลือดไปก่อนในช่วงแรกพอเลือดเพียงพอแล้ว damage ไม่พอก็ค่อยไปลงในส่วนของ damage ส่วนที่เหลือไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากพยายามจัด relic ให้ตรงกับเอฟเฟกต์แล้วก็เซตกับตัวละครให้ได้มากที่สุดเช่นตัวละครนาตาชาที่มีความสามารถในการรักษา relic ที่ควรใช้ก็ควรเป็นประเภทของการฟื้นฟูรักษาเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ใช้ได้เกิดประโยชน์สูงที่สุดส่วนถ้าเป็นตัว damage ก็พยายามใช้ relic ในส่วนของสาย damage อย่าลืมว่า relic บางอันมันจะเป็น path ของการทำลายล้างก็ใส่ให้ตรงกับตัวละครประเภทของการทำลายล้างแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้แก้ขัดไปก่อนก็ได้เหมือนกันส่วนใน path ของกายภาพเช่นตัว MC เป็น path ทำลายล้างแล้วก็โจมตีสายกายภาพ relic ที่ใช้ก็จะเป็นเซตของการ damage กายภาพเพิ่มเติมประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนของการอัพ skill ก็เช่นเดียวกันการอัพ skill ช่วงแรกเราอาจจะคิดว่าเราต้องเว้นแต่จริงๆแล้วถ้าสามารถเริ่มอัพได้ก็อัพไปได้เลยจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยโจมตีได้มากขึ้นเพราะว่าในช่วงของการใช้ทรัพยากรถ้าเป็นในส่วนของสีเขียวคุณใช้ได้เลยแต่ในกรณีที่เป็นทรัพยากรประเภทสีฟ้าขึ้นไปอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบใช้เพราะว่าทรัพยากรบางชิ้นก็จะเป็นของบอสอยู่ใช้แค่สีเขียวเพื่ออัพก็พอแล้วก็ทำให้คุณสามารถผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองส่วนในการอัพดาวหรือว่าอัพ C ของตัวละครก็แล้วแต่การสุ่มได้ของเพื่อนๆละกันว่ามีการสุ่มได้มากน้อยขนาดไหนถ้าเป็นประเภท4ดาวถ้าสุ่มได้แนะนำว่าอัพไปได้เลยครับไม่ต้องดองไม่ต้องเก็บไว้นะ step ต่อมาดองแต้มเกลือเอาตั๋วสุ่มอย่างเดียวแต้มเกลือในที่นี้คืออะไรแต้มเกลือก็คือสิ่งที่เราสุ่มตัวละครไปแล้วเราได้เศษมาและเศษเหล่านี้ครับเราสามารถนำไปแลกในร้านค้าได้ซึ่งในการแลกครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้านี้หรือว่าร้านค้า Ember ก็ตามในส่วนของร้านค้า Ember สิ่งที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดต่อการแลกจะเป็นตั๋วกาชา2อย่างนี้ซึ่งตั๋วเหล่านี้ครับมันจะให้อย่างละ5ใบใช้ระยะเวลาการรี1เดือนต่อครั้งแนะนำว่าดองกันไว้ครับอย่าเพิ่งเอาไปแลกในส่วนอื่นที่เป็นทรัพยากรเพราะว่าทรัพยากรเหล่านี้ที่มันมีให้เราแลกเราสามารถฟาร์มได้โดยใช้พลังงานในการฟาร์มหรือว่าลง dungeon ในการฟาร์มอยู่แล้วไม่จำเป็นที่ต้องเอาแต้มเกลือเนี้ยไปแลกซึ่งในช่วงแรกแต้มเกลืออาจจะเยอะแต่อย่าลืมนะครับยิ่งเราเล่นไปสักพักยิ่งระยะเวลาตัวเกมที่มันนานมากขึ้นการหาทรัพยากรในการสุ่มกาชาหรือว่าหาเพชรสุ่มเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆการที่เรามีแต้มเกลืออย่างนี้เก็บไว้เวลาสุ่มตู้ตัวละครหรือว่าตู้นี้รีเดือนเมื่อไหร่เราก็สามารถนำแต้มเหล่านี้ไปทำการแลกตั๋วดองเก็บไว้ได้เช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่สายฟรีน่าจะสามารถเก็บไว้ในกรณีสุ่มตัวละครในอนาคตที่จะเข้าเพราะอย่าลืมว่าตัวละครภายในเกมเป็นตู้ limited อะยังมาไม่ครบแล้วก็จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆซึ่งตู้หน้าจะเป็นตัวอะไรผมก็ยังไม่ทราบจนกว่าจะมีการ spoil หรือว่าประกาศจาก Official อีกทีเราค่อยตัดสินใจว่าเราจะสุ่มตู้ตัวละครตัวซีเล่หรือว่าสุ่มตู้ตัวละครตัวนั้นอันนี้แนะนำว่าเก็บไว้ให้ดีที่สุดส่วนเพชรในเกม เอาไว้แลกแค่ตั๋วตู้ limited เท่านั้น เพราะว่าปริมาณเพชรมันจะเป็นอัตรา1ต่อ160เนี่ยตั๋วหนึ่งใบใช้เพชรประมาณ160เพชรเก็บไว้แลกนี้ดีที่สุด เพราะยังไงอันนี้เรายังมีโอกาสได้จากการทำ quest ทำภารกิจต่างๆ เพื่อได้รับตั๋วเหล่านี้เพิ่มเติมขึ้นมา step ต่อไปควรวางแผนสุ่มตัวละคร 5 ดาว limited ต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวละคร 5 ดาว limited มีหลากหลายตัวมากๆ และแต่ละตัวมีความสามารถที่แตกต่างกันไป ซึ่งในช่วงแรกเราอาจจะถมสุ่มกับตู้ซีเล่แต่ในกรณีตัว 5 ดาวตัวอื่นที่จะอัปเดตเข้ามา เพื่อนๆต้องตัดสินใจกันว่าจะสุ่มตัวละครเหล่านั้นหรือเปล่า ข้อดีของการวางแผนสุ่มตัวละคร 5 ดาวมีอยู่ 2 กรณี 1 คุณสุ่มตามที่คุณชอบหรือว่าตัวอวย ในกรณีที่ 2 สุ่มเพื่อมาใช้งานและศักยภาพของตัวละคร อย่าลืมว่าการสุ่มตู้ตัวละคร 5 ดาว จะมีตัวละคร 4 ดาวติดปลายนวมมาด้วยอยู่แล้ว ซึ่งมีโอกาสหลุด rate 50-50 นะครับในกรณี 5 ดาว แล้วก็เพิ่มโอกาสได้รับ 4 ดาว สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวตัดสินใจว่าเราควรสุ่มตัวละคร 5 ดาวตัวนั้นหรือเปล่า เพราะในกรณีที่ผมต้องการน้องซีเล่ต่อให้ไม่ได้น้องซีเล่แล้วหลุดออกเป็น 4 ดาว ก็จะมีโอกาสที่เราได้นาตาชาที่เป็นตัวฮิลและเราสามารถปั้นได้ และอีก 2 ตัวถ้าเราได้ใช้จริงๆ เราก็สามารถเอาตัวละครนั้นมาอัพได้เช่นเดียวกัน ในกรณีตู้ 5 ดาวตู้ถัดไปเช่นเดียวกัน ก็จะมีตัวละคร 4 ดาวติดปลายนวมมาด้วย ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าตัวละคร 4 ดาวเหล่านั้นจะเป็นตัวละครประเภทไหน ในกรณีที่เราสุ่มก็ยังได้รับตัวละคร 4 ดาวตัวนั้นมาเล่น พยายามวางแผนให้มันสอดคล้องกับการปั้นทีมของเราให้ได้มากที่สุด เพราะอย่าลืมว่าในอนาคตตัวละครที่เราต้องปั้นมันมีไม่ได้เยอะมาก แล้วตัวละครที่เราต้องปั้นให้เก่ง ไม่ว่าจะเป็นของการอัพทรัพยากรต่างๆ เลเวล light cone relic หรือแม้กระทั่งการอัพดาวตัวละครก็จะมีผลทำให้ตัวละครเก่งมากขึ้น ในส่วนนี้ก็พยายามดูตู้ตัวละคร 5 ดาวแต่ละตู้ที่อัปเดตเข้ามาว่ามันมีตัวละคร 4 ดาวที่ติดออกมาด้วย มีตัวแบบไหนแล้วเราได้ใช้หรือเปล่า ส่วนตัวละคร 5 ดาวก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบตัวไหน เพราะแต่ละตัวก็จะเก่งและโกงแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์และการนำไปใช้ของเพื่อนๆแต่ละท่าน ในส่วนนี้ก็ต้องมาวางแผนกันอีกที ส่วนในกรณีที่ใครอยากจะวางแผนสุ่มตู้ตัวละคร 5 ดาวตัวต่อไป สามารถวางแผนได้เลย และทำการดองสกอร์เราไว้ ในระยะเวลา 15 วันก่อนตู้จะหมด เหลือประมาณ 2-3 วันจะมีการ spoil ตู้ตัวละคร 5 ดาวตู้ถัดไป หรือแม้กระทั่งอาจจะไปอิงตามลำดับของทางเซิร์ฟต่างประเทศก็ได้ หรือว่าข้อมูลทางกลุ่มต่างๆ หรือว่าข้อมูลหลุดต่างๆเกี่ยวกับตู้ตัวละครตัวต่อไป ถ้าตู้ตัวละครตัวนั้นเป็นตัวละครที่น่าสนใจและน่าปั้น เพื่อนๆสามารถข้ามตัวละครซีรีส์แล้วไปตัวสุ่มตัวละครตัวนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้แล้วแต่ว่าการวางแผนของเพื่อนๆแต่ละท่านจะวางแผนในทิศทางไหน ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่ควรระวังถ้าคุณไม่อยากติดหรือว่าไปต่อไม่ไหวในเกม Honkai Star Rail ซึ่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย แล้วถ้าใครชื่นชอบก่อนจากกันไป อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ